ถ้ามันจะมีอะไรดีขึ้นมานะครับผมก็อยากจะ exit ออกก็คือเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเลยก็คืออยากจะทำ exit plan นะครับมีวางแผนที่จะออก ถามว่าทำไมเราต้องออกก็เพราะว่ากลัวข้างนอกมากกว่าข้างในกลัวว่าข้างนอกจะมีเรื่องและข้างในเราไม่มีภูมิคุ้มกัน ตั้งแต่ที่มันมี DeepSeek เนี่ยเมื่อตอนต้นกุมภาเนี่ยนักลงทุนหลายคนเนี่ยเขาก็ปรึกษาผมเรื่อง LTF จะทำยังไงดีขายออกดีไหมอะไรเงี้ยกลุ้มใจกับหุ้นไทย ผมก็บอกว่าเราคงไม่สามารถทนอยู่กับหุ้นไทยได้ทั้งหมดไม่ไหวหรอกเราน่าจะแสวงหาโอกาสอื่น
ในแง่ของกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตบ้างนะคะ มันเคยมี quote ของพี่ปิงที่เป็นตำนานนะคะ ที่บอกว่าไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หุ้นไทยนะคะ วันนี้เราเห็นสิ่งที่เป็นปัจจัยกดดันมันออกไปหนึ่งอย่าง อัปเดตกลยุทธ์ในการแนะนำลงทุนหุ้นไทยณวันนี้นะคะ พุธที่ 26 กุมภาพันธ์ หลังจากที่กนง.ลดดอกเบี้ยนะคะ วิวของพี่ปิงเป็นยังไงบ้าง พี่ปิงก็เคยเตือนให้เราระมัดระวังแล้วนะคะ ส่วนพี่ปิงเองพี่ปิงพี่เองก็บอกว่าพี่ระมัดระวังนะคะ
ครับ
นาทีนี้เนี่ยโอเคมันมีแสงสว่างขึ้นมาอีกจุดหนึ่งละปลายอุโมงค์นะคะ
ครับ
นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเนี่ยนะคะ
ครับ
พี่ปิงเปลี่ยนคำแนะนำไหม หรือว่าเริ่มมองเห็น opportunity ในตลาดหุ้นไทย หรือในหุ้นกลุ่มไหน industry ไหนบ้างหรือเปล่า
ก็ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณกีตาร์เป็นแฟนพันธุ์แท้ไลฟ์ผมตอนเช้าอะนะ
ค่ะ
คุณกีตาร์จะเริ่มเห็นท่าทีของผมที่เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ นะครับตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ นะครับท่าทีของผมก็คือเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมมองว่า มันมีกลุ่มอุตสาหกรรมในเมืองไทยอ่ะที่เราสามารถฝากผีฝากไข้ได้แล้วเจอแล้ว แต่แม้ว่าผมจะไม่ได้ชอบตลาดหุ้นไทยอะไรนะแต่ว่าเฮ้ยมันเจอว่ะแล้วผมก็บอกว่ากลุ่มนั้นนะคือกลุ่มการเงิน ถ้าเกิดคุณได้ดูไลฟ์เมื่อวันจันทร์หรือแม้กระทั่งเมื่อวาน
ค่ะ
นะฮะ คือผมจะย้ำว่าเฮ้ยกลุ่มการเงินนะพอดูจากงบการเงินแล้วอ่ะเฮ้ยมันสตรองมากเลยมันเก่งมากเลยรายได้มันเติบโตได้แล้วก็คุมเรื่องการตั้งสำรองได้คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มการเงินในบ้านเราหลักๆแล้วอ่ะเป็นพวกสินเชื่อที่มีหลักประกันสินเชื่อที่มีหลักประกันมันมีความอ่อนไหวต่อสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ สภาวะเศรษฐกิจที่คนไม่มีปัญญาผ่อนชำระแล้วก็หนี้เสียที่เป็นในตัวรถยนต์เนี่ยมันมีมากขึ้น นะครับเอาง่ายๆทุกวันนี้รถยนต์ที่เราเห็นในท้องถนนนะ10 คันเนี่ย1คันน่ะหนี้เสียนะ อีก2คันเนี่ย มีกลิ่นว่าจะเป็นหนี้เสีย รวมแล้ว3คันเนี่ยมันมีปัญหาจาก10 คัน
อืม
เห็นไหมฮะเวลาเราเห็นเพื่อนเราถอยรถป้ายแดงคุณไม่ต้องไปอิจฉา ไม่ต้องไปอิจฉาแม่งเลย ไปดูเลยนะครับสินเชื่อในระบบรถยนต์ในบ้านเราอ่ะมี 250,000 2.5 ล้านล้านบาท 2.5 ล้านล้านบาทอ่ะ 200,000 กว่าล้านเป็น NPL อ่ะ แล้วก็อีกประมาณ 300,000 400,000 ล้านอ่ะมันอาจจะเป็นพวกอะไรครับพวกแบบ Special Mention Loan เนี่ย ก็พวกเนี้ยมันกำลังจะเห็นได้ว่า เวลามันมีความเปราะบางของเศรษฐกิจกลุ่มที่สินเชื่อหลักประกันก็จะต้องโดนก่อนถูกไหมมันมีความเสี่ยง นะเพราะว่าเขาเอาพวกนี้มาเป็นหลักประกัน ถูกไหมนะครับ แปลว่าการขยายตัวของสินเชื่อเขาก็จะหนักแย่ การตั้งสำรองเขาก็จะสูงกลุ่มนี้มันควรต้องโดนกดดันเยอะ earning มันควรต้องพัง ปรากฏว่า earning ไตรมาส 4ออกมาเนี่ยมันสะท้อนได้ถึงความปรับการปรับตัวได้มันแข็งแกร่ง เฮ้ยแม่งเอาอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจนี้ซึ่งมันแย่มากๆไตรมาส 4อ่ะ เขาเอาอยู่ แล้วมันตกแต่งอะไรกันไม่ได้ด้วยนะเพราะมันหนีความจริงไม่พ้นอยู่แล้วก็บอกเฮ้ยดูทรงแล้วเอาอยู่อย่าง MTC อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่ากลุ่มเนี้ย โอเคเลยและในอนาคตอ่ะต่อให้แบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยวันนี้ก็ต้องลดอยู่ดียังไงก็ฝืนไม่ได้ถูกไหม มันจะช้ายังไงก็ต้องลดอ่ะ ฉะนั้นแล้วกลุ่มการเงินมันเลยดูน่าสนใจมากสำหรับผม ผมก็เลยเริ่มมองว่าเฮ้ย MTC อ่ะน่าเก็บนะ ก็ดีที่วันนี้ก็ขึ้นเลย 4-6% ใครที่ได้ฟังไลฟ์ผมเมื่อวันจันทร์แม้ว่าผมจะเป็นประเภทพวกแบบไม่ได้ชอบหุ้นไทยอะไร แต่ว่าเราในฐานะนักวิเคราะห์เราก็ต้องมองว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันน่าสนอยู่มันสามารถหลบลี้หนีภัยได้ เฮ้ยมันมาจริงนะฮะ MTC นะครับก็ถ้าถามว่าตอนนี้ชอบกลุ่มอะไรก็กลุ่มการเงิน นะครับ กลุ่มการเงินดูงบแล้วมันเจ๋งอ่ะเขาเอาอยู่ เขาปรับตัวได้นะฮะ จริงๆแล้วมีตัวหนึ่งเมื่อเช้าก็มีพูดถึง KTC ก็ดู แข็งแกร่งว่ะ KTC นะฮะ KTC MTC ติดล้อสวัสด์อย่างเงี้ยตอนนี้มันดูโอเคนะครับอาจจะเป็นที่หลบลี้หนีภัยได้ นะครับส่วนกลุ่มอสังหาก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่ามัน too late นะฮะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ ระดับนี้ที่ลดลงมาอาจจะยังไม่ได้ช่วยกระตุ้นทำให้ความต้องการบ้านมันสูงขึ้นสิ่งที่คนต้องการผมว่าต้องเป็นนโยบายรัฐด้วยที่จะเอื้อทำให้คนมีความต้องการบ้าน นะครับรัฐบาลต้องออกนโยบายนะครับรวมไปถึงการยกเลิกเรื่อง LTV อะไรต่างๆเนี่ยก็จำเป็นนะฮะก็ต้องรอดูแบงก์ชาติด้วยนะครับ กลุ่มอสังหามันก็เลยถึงถ้าถึงอย่างนั้นมันจะค่อยน่าสนใจแค่ตอนนี้สำหรับผมแล้วผมมองแค่กลุ่ม พวกสินเชื่อมีหลักประกัน ดูจากงบการเงินแล้วอ่ะเขาปรับตัวได้
ค่ะ
แล้วก็เผอิญมาได้เรื่องของการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเป็นตัวช่วยก็เฮเลยทีนี้นะครับ
อืม ค่ะกลุ่มนี้ มีความเสี่ยงหรือว่าความน่ากังวลใจเรื่องหนี้เสียไหมคะพี่ปิงเรื่องคุณภาพสินเชื่อเขาในอนา
ก็ มีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไงไอ้เรื่องความน่ากังวลอะไรพวกนี้ เราไม่รู้หรอทุกคนรู้ ปลายปีที่แล้วมันเกิดขึ้นตลอดปีที่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้ นะครับ เลขาของ เครดิตบูโรอ่ะ ชื่อคุณเลยนะฮะคุณกีตาร์สัมภาษณ์บ่อยๆอ่ะ
คุณสุรพล คุณสุรพล
คุณสุรพลก็ปีที่แล้วเนี่ย โอ้โหมีเป็นพันๆคลิปใช่ไหม
ใช่
ก็ออกมาบอกถึงสถานการณ์หนี้เสียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครไม่รู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไม่มีใครไม่รู้มันเลยต้องเกิดความระมัดระวังถูกป่ะบรรดาพวกบริษัทต่างๆที่ทำพวกนี้เขามีความระมัดระวัง
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะสะท้อนออกมาที่งบการเงินที่ผลประกอบการผมถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผลประกอบการมันควรต้องย่ำแย่มากๆเลยนะ แต่ปรากฏว่าเขาเอาอยู่คือ loan growth ไม่ดีอ่ะ loan ไม่ดีก็จริงปล่อยสินเชื่อมันต้องมีความระมัดระวังแต่ มันก็ตามมาด้วยการคุมคุณภาพสินเชื่อที่ได้ผล นะครับแล้วก็สามารถที่จะบริหารไอ้สินเชื่อที่มันมีอยู่ตรงนี้สร้างออกมาเป็นกำไรได้ ผมถึงได้บอกมันเกิดการปรับตัวได้ไง เขียนไหมครับ
อืม
ไอ้สิ่งที่เรากังวลเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหาเขาก็รู้ว่ามันเป็นปัญหา เขาก็ปรับตัวได้ไงผมถึงได้คิดว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งเจ๋งว่ะ
ค่ะ
เอาอยู่ ส่วนมันจะพุ่งขึ้นไปปี๊ดไหมไม่ได้มองอันนั้นผมมองว่าเอาอยู่ในสถานการณ์นี้พอเอาอยู่ในสถานการณ์นี้พอมันมีตัวช่วยเรื่องการลดดอกเบี้ยมันเลยขึ้นมาเลยวันนี้
อืม
happy เลย
ค่ะ
นะฮะดีดาผมนี่หน้าตาเบิกบานนะฮะ
ค่ะก่อนหน้านี้ที่คุยกับพี่ปิงพี่ปิงก็จะมีชุดที่เป็นหุ้นปันผลเหมือนกันนะคะในช่วงที่เราคุยกันเรื่องตลาดหุ้นไทยที่ค่อนข้างจะ
ครับ
ทดท้อมากๆตอนนั้นนะคะแต่พี่ปิงก็บอกว่ายังคงให้ความสำคัญกับหุ้นไทยในฐานะที่เป็นแหล่งเก็บเงินปันผลที่ดีนะคะเพราะพี่ปิงก็คงไม่ไปลงต่างประเทศเพื่อจะเอาเงินปันผลหรอกนะคะ
ครับ
status นั้นยังอยู่หรือเปล่านะคะพูดถึงหุ้นกลุ่มการเงินแล้วนะคะเซ็ตที่ยังเป็นปันผลเนี่ยพี่ปิงยังแนะนำอยู่ไหมยังสนใจอยู่ไหม
ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมดีใจนะฮะก็คือพอกนง.ลดดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นแบงก์ก็ ต้องโดน โอเคไหมหุ้นแบงก์ต้องโดนนะเพราะว่าแบงก์จะเสียเปรียบนะเสียประโยชน์นะฮะจากการลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเสียไม่มากเราจะเห็นได้ว่าแบงก์กนง.เนี่ยลดดอกเบี้ยตอนเดือนกันยาเนี่ยตอนแรกทุกคนก็มองว่าโอ้โห earning แบงก์กลุ่มแบงก์เนี่ยจะ
ค่ะ
แผ่วลง spread ลดลง NIM ลดลงในไตรมาส 4สังเกตนะจำได้ไหมแล้วตอนนั้นเขาก็จะคาดการณ์กันว่ากำไร earning แบงก์อ่ะ มันจะอาจจะยังบวกปิ่มๆ YOY แต่หดตัว QOQ เยอะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเอาเข้าจริงเห็นป่ะออกมา
อืมวันนี้หุ้นแบงก์ก็ลงหมดเลยนะ ค่ะ
เอาเข้าจริงอ่ะกำไรกลุ่มแบงก์เนี่ยแม่งดีมาก เห็นไหมมันถึงได้ขึ้นเอาขึ้นเอาก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าการลดดอกเบี้ยมีผลน้อย
ค่ะ
แล้วต่อให้ลดครั้งนี้ก็มีผลน้อยก็จริงแต่ในอารมณ์อ่ะในทางอารมณ์อ่ะเราต้องคิวแบงก์มันต้องถูกคิวลงมา ผมก็ดีใจดิ เพราะอะไรผมบอกแล้ว <laughs> ผมปล่อยแบงก์ไปตอนปลายเดือนมกราถูกไหมเราเคยคุยกันแล้ว ผมบอกแล้วผมบอกทุกคนเลยว่าพอร์ตปันผลที่ผมจัดส่วนใหญ่แล้วผมเป็นหุ้นแบงก์ จริงๆแล้วพอร์ตปันผลที่ผมจัดตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าผมมีเขียนหนังสือผมก็เลยต้องจัดพอร์ตอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างในคอร์สเรียนเนี่ยจัดพอร์ตมาแล้วเนี่ย2ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนกลางปีที่แล้วอ่ะเจ๊งยับเลย ทั้งที่เป็นพอร์ตปันผลโอเคไหมผมน่าจะเคยบอกคุณกีตาร์แม่งเจ๊งยับเลยเพราะอะไรเพราะมันมีอสังหา มันมี REIT นะครับ แต่ผมก็เฮ้ยเจ๊งยับทำไงดีวะเครียด นะฮะพอร์ตปันผลอะไรวะเนี่ยนะครับมีแต่ดูดซับใช่ไหมมองหน้าลูกตัวเองชื่อปันผลทีก็เจ็บช้ำน้ำใจ นะ นั้นมันก็ต้องมีการปรับแก้กลางปีที่แล้วอ่ะก็แจ็คพอตที่ตลาดหุ้นมันฟื้นแล้วเผอิญผมอ่ะไปจับเอาแต่หุ้นแบงก์สลับเกมหมดเอาแต่หุ้นแบงก์เพราะเรามั่นใจว่าแบงก์อ่ะจะเป็นตัวที่ยืนได้ในเรื่อง earning ยังไงก็จะจ่ายปันผลดีในนี้ปีนี้แน่ๆ จากเดิมที่มีน้ำหนักแบงก์อยู่เยอะอยู่แล้วก็เอาแบงก์เต็มพอร์ตเลยก็กลายเป็นว่ารอบนี้ที่แบงก์ฟื้นขึ้นมาตอนเดือนมกราเนี่ย พอร์ตผมก็พลิกฟื้นขึ้นมา2ปีนี้ผมไม่เจ๊งนะ พอร์ตปันผลที่ผมจัดเนี่ยไม่เจ๊ง ใครเล่นหุ้นไทยขาดทุนอะไรยังไงไม่รู้แต่พอร์ตผมพลิกกลับมาเป็น มีกำไรได้พอมีกำไรได้สักพักหนึ่งเราก็รู้แล้วว่ากลุ่มแบงก์อ่ะมันขึ้นตอบรับกับผลประกอบการขึ้นตอบรับกับความคาดหวังเรื่องของการจ่ายปันผลตัวเลขจ่ายปันผลเนี่ยเยอะไปหมดแล้วต่อให้ผลประกอบการออกมาจริงดีแล้วก็ประกาศจ่ายปันผลดีจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนหรอก แล้วมีความเสี่ยงว่ากนง.ต้องมีการลดดอกเบี้ยในอนาคตด้วยฉะนั้นชะนี้แล้วฉะไหนเนี่ยผมก็ไม่อยากเครียดละ แล้วผมก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะมันจะต้องถูก
ค่ะ
sell off เคลียร์ลงมา ไม่ช้าก็เร็วฉะนั้นแล้ว ถ้าตลาดหุ้นทั่วโลกพังลงมา ดึงให้ตลาดหุ้นไทยลงมามันจะดึงให้กลุ่มแบงก์ลงมา แล้วผมอ่ะก็จะสามารถกลับเข้าไปเก็บในต้นทุนที่ดีกว่าเดิมได้ วันนี้ผมก็เลยเอาออกไปแล้วนะครับอย่างที่พูดหลายครั้งอ่ะใครเจอผมผมก็จะบอกแล้วผมขายหมูนะ ผมออกไปแล้วผมแบงค์นะครับแล้วก็รอบนี้ที่มันลงมาผมก็ดีใจสิ ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันลงมานะครับแล้วบวกกับเศรษฐกิจโลกอะไรก็แล้วแต่แล้วมันลงมาอีกสมมติว่า SCB ลงมาต่ำ100สัก95อย่างเงี้ยโอ้โหมันก็น่าเก็บมากปีนึงจ่ายปันผลนั่ง10 บาทอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าเอาไหมอ่ะคุณกีตาร์ใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็แต่มันต้องรอให้มันลงมาก่อน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับถ้ามันจะลงนะ กำไรเยอะแล้ว <laughs> นะครับลดดอกเบี้ยลงมาบ้างก็ดีนะครับ
วันนี้ก็ลงนะคะแต่ว่าก็อาจจะเพิ่งเป็นช็อตแรกมั้งที่ลงนะคะลงกันมาเฉลี่ยสักประมาณเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
2% นะคะตอนนี้ที่ลงอยู่ทั้ง BBL KBank KTB
อืม
SCB นะคะเอาลงกันมาเป็นแถบเลยนะคะก็แต่พี่ปิงยังรอก่อนใช่ไหมคะรอจังหวะที่จะเข้าไปเก็บ
ครับ ครับ ก็ มันไม่ได้เก็บตอนนี้ไม่ได้คุณกีตาร์เดี๋ยวมันก็จะต้องมีช็อตที่
ค่ะ
XD ลงมาไง
ค่ะ
พอหลังจาก XD ลงมาทีนี้ก็จะตุปัดตุเป๋ลงมาเรื่อยๆมันไม่มี catalyst แล้วไง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
loan growth ก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีนะมันก็จะซึมๆลงมาเรื่อยๆดอกเบี้ยก็แย่อย่างเงี้ยNIM
อืม
ก็แย่มันก็จะซึมผมก็แค่รอ
ค่ะ
เขียนไหมฮะรอด้วยความใจเย็นๆนะแต่ตอนนี้ในแง่ของกลยุทธ์แล้วถ้าแนะนำคนอื่นทำยังไงก็ MTC กลุ่มการเงินเนี่ยสวัสด์อย่างเงี้ยติดล้ออย่างเงี้ยดูกลายเป็น โหงามผม
ค่ะ
จริงๆหลายคนนี่ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรกับผมนี่ไปดูไลฟ์ผมก่อนนะวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
ไปดูให้ชัดๆก่อน
กรุณาอัปเดตมุมมองการลงทุนของเขาทุกเช้านะคะค่ะ
นะฮะเรา
ตามไปอัปเดตได้
บอกแล้วบอกไว้แล้วแต่ว่าโอเคผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยผมก็บอกตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าเราเอา
ในช่อง ค่ะ
MTC ได้นะแต่ระวังหน่อยแล้วกัน ถ้ากนง.ไม่ลดดอกเบี้ยมันก็อาจจะทำให้กลุ่มนี้โดนกระตกลงมา แต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยดูจากงบการเงินมาแล้วอ่ะ มันแกร่งอ่ะมันน่าเอาไว้ แล้วพอเผื่อฟุกกนง.เกิดลดดอกเบี้ยขึ้นมานี่โอ้โหมันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นวันนี้ นะฮะ
ค่ะ โอเคสุดท้ายนะคะในแง่ของกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตบ้างนะคะมันเคยมี quote ของพี่ปิงที่เป็นตำนานนะคะที่บอกว่า ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หุ้นไทยนะคะวันนี้เราเห็นสิ่งที่เป็นปัจจัยกดดันมันออกไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะแล้วมันก็เริ่มมีแสงออกมาใน ส่วนต่างๆนะคะที่ปิงมองเห็นโอกาสอันนั้นนะคะอัปเดตกลยุทธ์ในการแนะนำลงทุนหุ้นไทยณวันนี้นะคะพุธที่26กุมภาพันธ์หลังจากที่กนง.ลดดอกเบี้ยนะคะวิวของพี่ปิงเป็นยังไงบ้างนะคะ quote นั้น
อันนี้จะเอาไป
ลืมไปได้เลยใช่ไหมหนีไปก่อนไหม
อันนั้นจะเอาเป็น quote อีกไหมอาจจะเอาเป็น
คะ
quote อีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ก็ ถ้าจะเอาเป็น quote ผมก็ I love you หุ้นไทยอะไรเงี้ย <laughs> อย่าโดนด่าอีกโอ้ไม่คุ้มเลย
<chuckles>
คือผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่าหุ้นไทยอ่ะ
อัปเดตหน่อย
ถ้ามันจะมีอะไรดีขึ้นมานะครับผมก็อยากจะ exit ออก นะก็คือเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเลยก็คืออยากจะทำ exit plan นะครับมีวางแผนที่จะออกนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องออกก็เพราะว่ากลัวข้างนอกมากกว่าข้างใน กลัวว่าข้างนอกจะมีเรื่องและข้างในเราไม่มีภูมิคุ้มกันเดี๋ยวมันก็ปรับลงมาพอมันปรับลงมาแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีเงินคุณจะไม่มีโอกาสในการจัดพอร์ตใหม่ นี่ผมพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ
อืม
แล้วตอนถ้าเกิดผมจะมีโอกาสในการจัดพอร์ตใหม่คุณกีตาร์เคยถามว่าแล้วจะเอาหุ้นไทยบ้างไหมเอาก็คือเอาพวกหุ้นปันผลไง แล้วก็จัดพอร์ตอื่นๆลงไปนะครับผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดหุ้นไทยมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เราก็อยาก exit เคลียร์ของอะไรที่เคลียร์ได้ก็เอาออก
อืมแต่ว่าคือ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วส่วนที่เหลือล่ะคะที่โอเคเคลียร์หุ้นไทยนะคะเพื่อที่จะรออนาคตในการกลับเข้ามาในวันข้างหน้านะคะถ้ามี crash มี correction เข้ามาในหุ้นกลุ่มปันผลนะคะแต่ว่าไปที่ไหนก็ได้ตอนเนี้ยเท่าที่เราคุยกันเมื่อกี้มันอาจจะไม่ใช่ที่ไหนก็ได้แล้วนะคะอเมริกามันก็จะมีประเด็นเรื่องของทั้ง
ครับ
Mag 7 ทั้งหุ้นในกลุ่ม Tech นะคะที่ไหนก็ได้ของพี่ปิงตอนเนี้ยที่พี่ปิงชอบและคิดว่ามันยังไปได้
จริงๆแล้วอ่ะ
ไหน
ตอนนั้นที่ผมพูดวาทานี้ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หุ้นไทยเนี่ย ตอนนั้นในใจผมแม่งคิดในใจว่า เอ๊ะแล้วถ้าไปที่ไหนก็ได้ไปเอาหุ้นจีนดีไหมวะ <laughs> ตอนนั้นคือยังไม่ได้เห็นนะว่าหุ้นจีนจะดีนะแต่เสียวไส้มากเลยนะครับ
ค่ะ ขึ้นมา 30% แล้ว <chuckles>
แต่ผมกำลังจะบอกอะไรรู้ไหมว่า ในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย3อาทิตย์ตั้งแต่ที่มันมี DeepSeek เนี่ย เมื่อตอนต้นกุมภาเนี่ย ก็มีนักลงทุนหลายคนเนี่ยเขาก็ปรึกษาผมเรื่อง LTF จะทำยังไงดีขายออกดีไหมอะไรเงี้ยกลุ้มใจกับหุ้นไทย ผมก็บอกว่า เราคงไม่สามารถทนอยู่กับหุ้นไทยได้ทั้งหมด ไม่ไหวหรอกเราน่าจะแสวงหาโอกาสอื่น หุ้นไทยออกบางส่วนนะครับผมแนะนำให้เขาออกบางส่วนแล้วเราก็เข้า Tencent ไหมTencent นะครับอาลีบาบานะครับไปตู้หรือใครอยากจะก้าวเสี่ยวหมี่ก็ได้ ปรากฏว่าวันนี้เขาก็ส่งพอร์ตมาให้ผมดูนะ มันก็เป็นการตัดสินใจที่ดี
อืม
เขียววาบเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แนวความคิดว่าเฮ้ยเรายังไปข้างนอกเนี่ยมันก็ยังทำได้อยู่ นะครับแล้วนอกจากหุ้นฮ่องกงแล้วอ่ะที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ย เกาหลีก็น่าสนเห็นไหม ถ้าเกิดคุณกีตาร์ได้ฟังผมมาเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าผมอ่ะเกาหลีเนี่ยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่พอยุนซุกยอเขาประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บนั่นคือโอกาสทองที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการเอาหุ้นเกาหลี เพราะยุนซุกยออยู่ไม่ได้หรอกอยู่ต่อไม่ได้ยังไงก็ต้องโดน แล้วปีที่แล้วอ่ะด้วยการเมืองที่มันแย่มันทำให้หุ้นเกาหลีลงในระดับ -10 -20% เพราะฉะนั้นปีนี้มันต้องกลับข้างเพราะฉะนั้นหุ้นเกาหลีก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วมันไม่มี short sell ด้วย ดีออกใช่ไหม เกาหลีใช่ไหมครับอีกอันนึงอ่ะที่ผมคิดว่ายังหนีไปได้ก็คือยุโรป
ค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปดีมากแล้วก็ การเมืองในยุโรปมันเริ่มนิ่งมันเริ่มเห็นแล้วว่าฝั่งของขั้วอนุรักษ์นิยมอ่ะเริ่มขึ้นมามีบทบาทโดยเฉพาะอย่างในเยอรมันพรรค CDU ก็จะได้จัดตั้งรัฐบาล มันก็ฟ้องว่า ทิศทางของสงครามรัสเซียยูเครนอ่ะยูเครนกำลังจะถูกลอยแพโอกาสที่ถูกลอยแพมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดสงครามรัสเซียยูเครนจบจริงอ่ะราคาแก๊ส มันจะยิงตรงจากรัสเซียเข้ายุโรปได้ราคาแก๊สลงใครได้ประโยชน์ยุโรปป่ะ เพราะนั้นมันก็เป็นอันนึงที่ดูน่าสนใจในตอนนี้ส่วนหุ้นอเมริกาคุณมั่นใจเหรอในตอนนี้ว่ามันจะลงเยอะไม่รู้ มันแค่ Mag 7 แค่ลงมาใน correction แต่ S&P ไม่ได้ลงทั้งหมด กลุ่มอื่นๆมันก็ยังขึ้นกลุ่ม Health มันวันนี้ช่วงนี้มันก็บวกเยอะ เนี่ย Novo Nordisk ก็บวกเยอะถูกไหม นะครับ พวก consumer staple พวกเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคในอเมริกาก็ยังบวกอยู่ เมื่อคืนดาวโจนส์ก็บวกเหอะก็ลองดูเห็นป่ะ Pepsi and Co ก็บวกเมื่อวาน
อืม
Coca-Cola ก็บวก
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าหุ้นอเมริกาตอนนี้ไอ้ที่ลงมันลงแค่ Mag 7 มันไม่ได้ลงสัตว์ทั้งหมด จึงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมว่าที่ไหนก็ได้มันก็ยังดูดี ส่วนหุ้นไทยอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดน่ารังเกียจซัดทั้งหมดแล้วผมก็พูดแล้วว่ามันเริ่มเห็นแล้วว่าตัวที่เป็นที่พึ่งพาได้คือกลุ่มไฟแนนซ์สินเชื่อที่มีหลักประกันมันเอาอยู่เว้ย แล้วมันก็ทำตังค์ได้ก็โอเคนี่ เพราะฉะนั้นภาพ picture pick of the year รูปนั้นเนี่ย ก็เก็บไว้ในดวงใจละกัน แต่รูปนั้นถ้าใครเชื่อนี่คือ ประหยัดไปได้ตั้ง200จุดเลยนะ